อันนี้ลูกมึงนะที่ทำแท้งให้บอกว่าหรือไม่ใช่ไอ้ลูกเอดิต กูจำได้แล้ว มา เอาปากกามานิดนึงนี่มึงจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่อว่า
อะไร
ทองเพชร
ทองเพชรเอาอีสัตว์ทองเพชรเขียนเลย
ไม่อาจารย์เขียนเลย
มึงเขียนนี่เฮ้อ
เขียนเลยเอาอาจารย์เขียนเลยไม่
กูเขียนอีกอีสัตว์เขียน เขียน มึงเขียนเนี่ยถีบหน้าหงายไอสัตว์เขียนแล้ว
ไม่อาจารย์เขียน
จะเขียนเนี่ยเขียนหนังสือภาษาไทยไม่ออกแล้วไอสัตว์เขียนมึงใช้กูอีกไอสัตว์ทีบเขียนจะทีบ
เขียนตรงไหน
เขียนแล้วดิมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูเตะทักมึงไอ้เหี้ยนี่
ฐานนี่อะไรเนาะ
เขียนเอา ไอสัตว์ไม่ให้แม่เขียนแล้วให้ใครเขียนไอ้เหี้ยกูไม่ได้เย็ดกับมึงก็หน่อยใครเป็นลูกไอ้เหี้ย ส้นตีน ไอ้เหี้ยนี่ขำ ไอสัตว์หน้าเหมือนคนขี้เมาเลยมึงไอ้เหี้ยเสียงมึงนี่เหมือนคนขี้เมาได้เลยมึง ทองเพชรนะ มันให้ไอ้ใกล้อีฮาใช่อยู่ในหุ่นนี้ ตาย โสขวายามาราชาโนทาเวสโนมาสุขายตนะโมพุทธยะมาอยู่ในหุ่นนี้นะเวสะ มาอยู่ในหุ่นไอ้กุมารนะเวส มาอยู่ในหุ่นนี้ มาอยู่ในหุ่นนี้เอา คูบาราจะบาราจะบาราเอา ไม่ต้องมาจับมาแตะตัวแล้วนะมาอยู่ในหุ่นนี้นะมึงนะไอ้วิญญาณเด็กน้อยที่สิงสู่อยู่ในตัวอยู่ในกายมึงนะ มาอยู่ในหุ่นอันนี้นะ มาอยู่กับเขาเนี่ยไอ้ ทองเพชรเนี่ยนะ จะมีนามว่าทองเพชรรู้ไหม มึงก็มาอยู่เป็นที่เป็นทางอย่ามาเกาะแกะไหลเกาะแกะบ่าเกาะแกะเอวเกาะแกะขาทำให้เจ็บทำให้ปวดทำให้ป่วยทำให้ปวดทำให้เมื่อยนะมาอยู่นี่ซะมาอยู่นี่ซะนะมึงนะมีชุดอาภรณ์เป็นสีชมพูถือถุงทองกวักมือ ถือปิ่นสีทองนะ รอเชียวมาอยู่นี่แล้ว นะมาอยู่ในหุ่นนี้ออกมาอยู่ในหุ่นนี้ออกมาอยู่ในหุ่นนี้ซะออกมาอยู่ในหุ่นซะออกมาอยู่ในหุ่นซะนะมึงนะ ออกมาอยู่ในหุ่นซะออกมาอยู่ในหุ่นซะมึงออกมาอยู่ในหุ่นซะ นะ มาอยู่ในหุ่นซะมึง มา อยู่นี่ มาอยู่นี่ซะมึงอีหอกหัก มาอยู่ในหุ่นซะมึงอีฮา อยู่ในหุ่นซะ อยู่นี่ฮะ ไอ้สักมึง ออกมาให้หมดมาอยู่ในหุ่นซะไอ้เด็กน้อย ออกมา ออกมา ออกมาให้หมดซะมึง ออกมา ออกมา ออกมาให้หมดซะ ออกมาให้หมด อยู่ในหุ่นซะ ออกมาอยู่ในหุ่นซะมึง อยู่ในหุ่นซะมึง มาอยู่ในหุ่นนะมึง ออกมาซะมาอยู่หุ่นนี้ เออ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 เอา เอาเอา เอาเออ เออเออมาอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วเขาจะให้มึงแดกเองไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาอยู่กับเขาแล้ว อยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่ในที่เป็นทาง ไม่อยากพูดเยอะวันนี้เหี้ยเจ็บคอ รู้ป่ะ อยู่นี่ซะ เออ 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 เออมาอยู่นี่ เอามีดให้ผมหน่อยนะมีดผมอยู่ไหน เอานะมาอยู่นี่นะ เออ รู้ว่า เข้าใจนะหนู ต้องมาอยู่นี่รู้ป่ะ เออ มาอยู่ในหุ่นนี้ เออ มาอยู่ในหุ่นนะ มาอยู่ในหุ่นซะ มาอยู่หุ่นซะ ไป ไปฟัง ไอ้สัตว์ ไม่ต้องดื้อไอ้เหี้ย เนี่ยมีหุ่นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ จะดื้อทำไมล่ะอีห่า รู้ไหม เป็นเด็กไปเมืองอีสัตว์นะ อยู่มานั้นมันดื้อไงไอ้เหี้ยฮะ ใจไหม รู้ไหม อีสัตว์ อยู่ในหุ่นซะรู้ไหมอีห่า เข้าใจไหม กำห้านี้แหมอีสัตว์ปักเป็นกุมารทองเลยมึงเหี้ย รู้ไหมไปอยู่นั่นซะรู้ป่ะ อยู่ทำเหี้ยอะไรอยู่งี้นี่มีที่อยู่วะเนี่ยนี่ อยู่นี่รู้ไหม อยู่กับกูนี่แหมไอสัตว์มาไม่รู้เป็น10 ครั้งเลยไอสัตว์ รู้เปล่า เข้าใจยัง ไปอยู่นะ <coughs> ไปอยู่รู้เปล่า เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า ไปอยู่ซะรู้เปล่า โอ้โหท่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันซื้อขนมนมเนยให้แดก เดี๋ยวซื้อนมให้กิน รู้เปล่าถ้าดื้อจะโดนหวดอย่างเงี้ยรู้ไหมไอ้ผี เข้าใจไหม ไปอยู่นู่นซะ ก็อยู่เหมือนเดิมแหละไอ้สัตว์ ตีตูดแม่งอย่างเงี้ยไปมึง รู้ป่ะ อยู่เป็นเด็กเลยมึงไอ้สัตว์ อยู่เป็นที่เนี่ย โอเค วันนี้กูไม่มีอารมณ์จะตีมึงเหมือนเก่าแล้วกูรู้แล้ว รู้ไหม เข้าใจเปล่าอีห่า ออกไปหมด วันนี้ไม่ได้ไล่ วันนี้เรามาเพื่ออยู่ตรงนี้หนีร่างใหม่รู้ป่ะใช่ไหม ให้อยู่ร่างใหม่จะได้ไม่เจ็บรู้ไหม โอ้ไอสัตว์ไวยังว่าไอ้เหี้ย แหมปึ๊บเลย รู้ป่ะ ใช่ไหม ไปครับทำใจจ๊อบไปลากไปนู้นข้างหน้าประตู ดุนหลกแดง แหมมึงเกิดแล้ว พาไปด้านนู้น ไปอยู่ล่างหน้านู้น หน้าประตูไอ้สัตว์ อะไรล่างไอ้เหี้ย